แต่มันเล็กเกินนะยาคนนะ น้องพร้อมที่จะไปหาปลานะทุกคน
สวัสดีค่ะหนูชื่อลิลูค่ะอามุชเปอร์วันนี้นี้หนูมาสามคน
วันนี้หนู
จะมาตกปลาค่ะ
จะมาตกปลา จะมาหาปลาที่ลำห้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูชื่อลีลูเนาะในกระเป๋ามีอะไรบ้างคะ
มีข้าว
มีข้าวใช่ไหมห่อข้าวไปด้วยใช่ไหมจ๊ะจะไปทานข้าวที่ริมห้วยใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้จะพาพี่ๆไปชมบรรยากาศบ้านๆเนาะ
ค่ะ
ชนบทบ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
บ๊ายบาย
จะบอกว่าทางยากไหมคะ
ไม่ค่อยยากค่ะ
ไม่ค่อยยากหรอ
โอ้ที่เซ่
นี่ระหว่างทางที่เราเดินไปที่ลำห้วยนะทุกคนทางมันจะชันมากแต่สังเกตจากที่น้องเดินนะน้องเดินเก่งมากเลย แต่วินซ่า อะไรนะ
เกือบจะถึงแล้ว
เกือบจะถึงแล้วใช่ไหมคะ
เอ๊ะแค่นิดเดียว
เหลือนิดเดียว น่าอุทิลอเซีย
ได้กิน
ทุกคนใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ เราได้ยินเสียง ลำห้วยไหลผ่านแล้ว โอ้แกบี้ไหล ทางชันมากเลยทุกคน เขาป้าเขาบอกว่า พี่ๆบางคนอะ ลงมาทางนี้ใช่ไหมเขาก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่นู่นนะคะที่ข้างล่างนู่น เขาก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะลงมาทางนี้ได้โอ้โหทางชันมากเลยขนาดเราเดินลงนะเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ มันน่ากลัว โอ้ย <laughs> ไม่รู้แบบเบี้ยเลย
ไปกันเลย
มันจะไทยละก่อนนะ ลอเซีย อู้ตื่นแล้วลี่ ถึงแล้วทุกคน ฮะ อ๋อว่าเราคือใจลองเฮ้ยนั่นเนอะเอื่อยขึ้นเนี่ยมั้งกะ ป้ามาแล้วค่ะ ป้าตามหลังมา วิ่งมาละ
มาเร็วมาก
หมายถึงป้าหรือว่าเราคะ เราใช่ไหม เดี๋ยวเลยเหรอ หลังนี้ก็จะเป็นกระท่อมเก่าป้านะ กระท่อมหลังใหม่อยู่นู่น ป้าก็จะมานอนในป่านี่แหละบางทีก็มานอนคนเดียวเลยนะป้าเก่งมากเลยเพราะว่าป้าเลี้ยงวัวที่นี่เยอะบางทีด้วยความที่อายุเยอะเนาะ เดินไปเดินมาก็ กลับไม่ไหวถ้าเป็น คนอายุน้อยๆหน่อยขับรถได้ก็ลงมาก็แป๊บๆเองแหละก็อย่างที่บอกนะคะทางก็สามารถเอารถมอเตอร์ไซค์ลงมาได้แต่ป้าก็จะใช้เดินตลอดนะคะ ชอบมาคนเดียวด้วย เมื่อสวัสดีค่ะเดีย
ดีค่ะ
<laughs> เมื่อไหร่คืออะไรนะตะบุยอ่ะ
แต่บุ้ยสลาย
อืม
แต่บุ้ยหามาหาทำกันไป
เลยเลยเหรอจะเลยชเล่นเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปเลยพักกันเนี่ยเชีย
อ๋อจะเลยก็แบบต่อเลย
เดี๋ยวเราก็ไปเล่นก็คือ
อ๋อวันนี้ป้าชวนมาหาปลานะคะคือไม่ได้นัดกันไว้ล่วงหน้า ป้าก็มาหาที่บ้านเมื่อกี้ชวนว่าเออจะไปหาปลาไหมไอเราก็ชอบด้วยไงไม่มีเพื่อนไป ป้าชวนมาก็ดีใจใหญ่เลยก็เลยมากับป้า
ขนาด
มากันสามคนนะคะฮึ
พักตอนนี้พี่เส้นลอยขนาด
เออพระต่อพิเศษยามกะ
เรื่องเสียวนี่เนี่ย
อ๋อเสือ แต่คือละสิเด้อ อากาศเย็นมากนี่ก็คือ น้องต้าเองนะคะก็ไม่ค่อยสบายด้วยแต่ก็ไหวอยู่นะคะ และและและโตโร่เด้อ ไปไปไป และฮู้เป๊ะ ทำไม ที่คลีเนื้อ มันเย็นเหรอ ไอ้คันตาชูเล่นี่ ดู ต้องทำใจ ไม่อยากให้รองเท้าเปียกนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้หรอก ไป โอ้ ที่คลีหลา น้ำเย็นจังเลย อืมขนนกเต็มเลย นกอะไรเนาะ เดี๋ยวพามาดูกระท่อมป้า ใต้ถุนขี้วัวเต็มเลยทุกคน เป็นไหนอีกละ
นี่จับเราถึง ก็นี่นะ
สะดวกสบายนะคะ นี่ ขนาดในป่าลึกนะทุกคนแต่ก็แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีหรอกมีแค่ กระท่อมเดียวในหมู่บ้านก็ว่าได้มั้งนี่ต่อ ต่อน้ำประปานะคะเข้ามาในกระท่อมกระท่อมหลังนี้หนูก็เคยมากับน้องสาแล้วก็ป้านะคะมานอนนี่เลย สนุกมากกลางคืนแล้วก็ชวนกันไปหาจิ้งหรีดอะ เหมือนห้องน้ำเหมือนซัวเซดอะ
ที่
อ๋อที่เปิดนุ้ยเตื้อที่ทอนเนี้ย
ที่ถงเลยไม่มีดูได้เลยนะ
นี่ เรามาถึงแล้วอันนี้ก็ไม่ได้เอาสวิงมาด้วยนะป้าก็บอกว่า เอาได้มาด้วยจะมาเย็บก่อนที่จะไปหาปลา อีเบนเดนชัดแล้วกะ อันนี้ เย็บแล้วนะคะอันที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ อะตุ่มตุโผล่อะ
แล้วตุกตัวนะแต่ตัว
ตุตุโผล่อะ อ๋อ
เราสักวันเดียวเนี่ยที่ไม่
อ๋อเออตุโผล่ไปเลย
รู้เลยเนี่ย
อืม ออนซีนลือไหนคะ
ชาติเสีย
อืม กำลังทำได้นะคะ จะเย็บสวิง ไม่รู้ทำมันอะไร มันจะเข้าห้องน้ำนะ จะไปดูห้องน้ำเหรอ เหมือนแค่มีวิธีการไหน มันไม่มีมีแต่ไหม
นี่พี่
อ๋อนี่ป้าก็จะมานอนที่นี่แต่ก่อนแล้วก็มานอนที่นี่กลางคืนนี่ ป้าเล่านิทานให้ฟัง <laughs> ย้อนวัยเด็กชอบชอบอู้วิวตรงนี้สวยมากค่ะ จะขอสุชาติเหรอเดือ ลมเย็นสบาย มันกว่าเลยพี่เพียชาเซรินที่แบบว่า ชาเซรี อันนี้ เถาวัลย์นะคะเถาวัลย์ที่เราสามารถดึงได้ดึงแล้วก็เอาใช้แทนตอกนะทุกคนมันจะทนกว่าตอกด้วยซ้ำเพราะว่าตอกนี้ส่วนใหญ่ทางบ้านเราก็จะใช้ไม้ไผ่เนาะ แล้วก็อันนี้จะมาจากเถาวัลย์แล้วก็เอาไปดึงอีกทีหนึ่ง นี่พระพานให้กว่าได้เยอะ น้องจะยังน่าจะยังไม่เคยเห็นนะคะ อีปกรณ์เรียกชาเซรีอ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าชาเซรีนะคะ มาดูวิวทางนี้บ้างนะคะทุกคน อุจโรก็ได้เลย น่าพูดถูกความดู
กู้กันเนี่ย
ฮะ
กู้คือเพื่อนเนี่ย
กูก็เผื่อมานะ
เดี๋ยวนี้ไม่เละแบบจนเนี่ย
อืมอืมพี่บ่าวนะมีแต่เออทราบว่าเราชอบแล้วก็กินเนี่ย อีคาวาตาคลีเนาะเลยหีดอท่านหมอ เฮลตือเฮวาตาตาคลีคลี
เทดาเบเนี่ยเบเนี่ย
แต่มันเล็กเลยนะยาคนนะ น้องพร้อมที่จะไปหาปลานะทุกคน นี่นั่งรอป้าอยู่แต่ว่าป้ายังเย็บสวิงไม่ได้เออยังไม่เสร็จนี่ แล้วบางทีลองป้านะเดี๋ยวให้ชม ไอ้เส้นทางที่ลงมาเมื่อกี้ ว่ามันไกลขนาดไหนเมื่อกี้ใครพูดน่ากี่กิโลน่าจะเหมาะหนึ่งกิโลได้ถึงไหมเนาะ ไม่ถึงก็เกือบถึง นี่ ถนนนะ ถนนที่เขาใช้สัญจรกันไปมาทุกวันน่ะ อยู่นู่นเดี๋ยวซูมให้ดูนะทุกคน นู่นเลย นี่ ตรงนี้นะคะ แต่ก่อนเราจะใช้เส้นทางเนี้ยเดินลงมาจากนู่นแล้วก็เลาะๆๆมานี่แต่ว่าวันนี้เราใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะมาจากเราจอดรถที่นู่นค่ะ มาจากบ้านแล้วก็เอามอไซค์มาครึ่งทางแล้วก็เลาะเลาะเลาะมาตรงนู้นตรงนู้นแล้วก็โค้งมาโค้งมาโค้งมาเมื่อกี้นี่ บรรยากาศดี นี่ก็เดือนวันที่เราถ่ายนี่ก็เดือนมกรานะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ก็ถือว่ายังเป็นช่วงหน้าหนาว แล้วก็อากาศยังเย็น แล้วก็น้ำอ่ะเขายังนะ เพราะว่าอากาศมันเย็น แล้วก็แล้วก็ไม่กล้าที่จะลงเล่นน้ำกัน แต่ว่าอันนี้แล้วก็น่าจะพอไหวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย ป้าพร้อม น้องพร้อม หนูพร้อมไม่พร้อมไม่รู้ <laughs> แล้วก็จะไปกับเขาเลยนะคะ เหมือนเห็นชอบเมจิแก มันนอดเบลวะเนาะ นี่ เราก็จะมาเก็บข้าวไว้ในกระท่อมก่อน แล้วก็จะไปแต่ตัวแล้วก็หัวใจแล้วก็กระเป๋าใบหนึ่งนะคะ สวิงเล็กๆของเรา ไป ลุยกัน เปิดเมย์พาไปโต๊ะของเขาไหนมึงอะ เอามาเถอะบ้าบ้าปูแน่แน่ ลอล่อพูพูอาตาตอนนอนรอแน่ ไป ผักกูดก็เยอะนะทุกคนที่นี่อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาปลากันต่อนะทุกคน แล้วก็เจอกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย